สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเราก็มาตามต่อกันเลยนะคะวันนี้วันนี้วันที่อะไรสามสิบพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดมื้ออื่นสามสิบเอ็ดมื้อฮือก็ออกแล้วนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ เอฟ ซี ที่รักคะเป็นคลิปสูตรที่หนึ่งถึงสูตรที่สิบนี่ก็คือหลักฐานชัดเจนสูตรที่หกนะคะทางด้านขวามือเย็นจิตพรทีวีที่นั่งข้อหม้ออยู่เนี่ยขวามือเย็นจิตพรทีวีนั่นเป็นเลขที่ออกผ่านมาแล้วงวดที่ผ่านมาซ้ายมือเย็นจิตพรทีวีเป็นเลขที่งวดนี้งวดที่จะออกวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะนี่คือ เอฟ ซี แนะนำมาว่าให้ เอฟ ซี แนะนำเย็นจิตมาว่าให้เอาเลขสูตรที่ว่าเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่ไม่สูตรก็แล้วแต่หรือเป็นเลขอ่าได้จากสำนักไหนก็แล้วแต่ให้เอามาเทียบกันแบบนี้นะคะเทียบกันแบบนี้เนี่ยค่ะสูตรที่หกก็เข้าเก้าหกศูนย์แล้วก็เข้าเก้าศูนย์หกศูนย์ตรงๆนะคะอันนี้เข้าเข้าโต๊ดอันนี้เข้าหกศูนย์ล่างตรงๆอันนี้เข้าศูนย์เก้าเลขออกเก้าศูนย์ก็ก็เข้าตัวกลับนะคะนี่ของงวดนี้ค่ะของงวดประจำวันที่หนึ่งนี้นะคะนี่ค่ะอ่า เอฟ ซี ดูนะคะว่าดูดูแล้วท่านแคปไว้ด้วยนะคะขอร้องให้แคปไว้เลยนะคะแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะบางทีมันก็หลุดบางทีมันก็เข้าจนเกือบจะหมดสิบสูตรก็มีค่ะเพราะฉะนั้นท่านต้องตามนะคะอย่างท่านต้องตามนะคะต้องตามตามเพื่อที่จะเห็นความจริงนะคะอ่าทีนี้ทีนี้เราก็มาตามต่อสูตรที่เจ็ดนะคะวางไว้ประเทศไหนอีกแล้ววันนี้เอาอ่าตามต่อสูตรที่เจ็ดนะคะค่ะ เอฟ ซี ต้องอ่าพินิจพิจารณาดูให้ดีนะคะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะเราขอให้ชมกันเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อความบันเทิงท่านจะได้รู้ว่ามันเข้าตัวไหนออกตัวไหนเราดูไปยิ้มไปหัวเราะไปอะไรไปอย่างเงี้ยคือถ้ามันเข้าเราก็จะดูเออมันเข้าเราก็ชมกันไปนะคะแต่ก็เตือนไว้ก่อนนะคะว่าตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดทุกที่ค่ะนี่เป็นสูตรของสาวดำพารวยนะคะสูตรที่เจ็ดงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่หกศูนย์ล่างค่ะสามตัวบนไม่เข้านะคะเข้าหกศูนย์ล่างนะคะตรงๆนะคะงวดสูตรที่เจ็ดไม่เข้าสามตัวเข้าสองตัวล่างอย่างเดียวนะคะสองตัวบนก็ไม่เข้านะคะเข้าที่หกศูนย์ตรงๆสองตัวล่างก็เขียนไว้ให้ท่านได้ให้ได้ดูชัดเจนแล้วท่านก็จำไว้นะคะหน้าตาสูตรสาวดำพารวยเป็นหน้าตาแบบนี้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะค่ะเลขมีแปดศูนย์หกสี่นี่ก็คือเลขเด่นเรามาจับเป็นเลขสามตัวบนได้สี่ได้สี่หางเนี่ยมาจับเป็นเลขสองตัวได้หกหางก็เข้าที่หกศูนย์ตรงๆนะคะอ่าแล้วทีนี้ของงวดงวดงวดที่จะถึงนี่นะคะ <laughs> หวยมาสั่งว่าแทนนั้นนี่ ของงวดที่จะถึงงวดที่สูตรที่เจ็ดเนี่ยค่ะ สูตรที่เจ็ดนะคะ เจ็ดห้าแปดสามจับเป็นเลขสามตัวบนมี ห้าเจ็ดแปด สามแปดห้า เจ็ด สามห้าแปดสามเจ็ดมีแค่นี้นะคะ มันถึงบอลละนี่ มีห้ามีสามนะคะนี่นะคะ แล้วนี่สองตัวบนก็ได้หกหางตามตามเนี่ยเหมือนกันค่ะเพราะว่าหน้าตา สูตรเด่นสี่ตัวบนจะเป็นแบบนี้นะคะมีเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดสามห้าแปดห้าสามสามแปดมีเท่านี้นะคะสำหรับตัวเลขพิจารณาดูให้มันดีนะคะว่าเราชอบหรือเปล่านะคะ ก็เตือนท่านแล้วนะคะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุด ไม่ว่าจะมาจากไหนก็จะเซียน คำนวณเก่งแค่ไหนก็ช่างอย่างของสาวดำนี่แหละค่ะคำนวณมาก็เข้า <coughs> สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างก็อย่างที่ท่านเห็นแล้วค่ะ แต่ทีนี้เราก็มาดูกันว่า งวดนี้น่ะจะเข้าหรือเปล่า ใช่ไหมคะคืองวดนี้แหละมันจะเข้าไหมตัวเลข ทั่วทุกสารทิศแหละเนาะเอา อ่างวดนี้เป็นอ่าต่อไปเป็นงวดไอใบที่แปด สูตรที่แปดค่ะสูตรที่แปดสาวดำพารวยเลขเด่นเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งนะคะเราก็ไม่ทราบว่าเลขมันจะออกตัวไหนเด้อ เอฟ ซี ส่วนคนที่คิดสูตรคำนวณนี่ก็คิดจนหัวจะจะระเบิดละอยากเอาอยาก อยากให้มันเหมือนงวดเมื่อกี้เนี่ย นะคะแตกซะแตกทรายแตกแทบทุกงวดแตกแทบทุกสำนักที่ให้มาแตกสวนธรรมปู่ย่าให้มาท่านก็แตกเอาจนจะหมดทุกท่านนะคะ เนี่ยค่ะ สูตรที่แปดนะคะเข้าเก้าศูนย์ตรงๆ เข้าบน ไม่ได้เข้าล่างนะคะ ล่างไม่เข้าเข้าแต่ตัวบนค่ะเก้าศูนย์ตรงๆนะคะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็ เข้าสามตัวบางทีเข้าสองตัวแต่มันจะเข้าสามตัวหรือสองตัวก็ขอให้เข้าเนาะ อ่างวดที่เจ็ดที่ผ่านจะถึงเนี่ยนะคะใบที่เจ็ดเนี่ย งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกสองสามวันหวยออกเนี่ย ก็ตามนี้นะคะ ห้าเจ็ดแปดแปด ห้าเจ็ดแปดสามแปดห้าเจ็ดสามห้า แปดเจ็ดสามค่ะ อ่าพิจารณาดู มา สูตรใหม่ อ๋ออันนี้มันสูตรใหม่เนาะอันนี้ค่ะนี่ค่ะใบที่แปดนะคะ งวดนี้ สูตรที่แปดค่ะ สูตรที่แปดเข้าตามนี้นะคะเนี่ยเข้าที่เก้าศูนย์ตรงๆล่างมีแค่หกตัวเนี่ยนะคะ นี่สามตัวบน ของงวดนี้จะมีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะคะ ยังมีหนึ่งมีเก้าอันนี้ก็ยังมีหนึ่งมีเก้ายังมีเจ็ดนะคะหนึ่งเก้าเจ็ด เออ อันนี้ อันนี้งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสิบหก สิบหกเดือนห้านี่นะอันนี้วันที่หนึ่งเดือนหกเดือนนะคะ อันนี้เลขเด่นหนึ่งเก้าห้าเจ็ด เอฟ ซี พิจารณาดูนะคะ เมื่อกี้นี่เป็นสูตรที่เจ็ดเนาะ นี่สูตรที่แปดค่ะ พิจารณาดูให้ดีนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านชอบจัดขัดเลื่อนผ่านค่ะ ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าเลขจะไปออกตัวไหนออกอะไรนะคะ พิจารณาดูให้ดีนะคะ ตัวเลขต่อไปนะคะต่อไปงวด ตัวเลขของงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกเดือนห้าก็คือสิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเข้าสามตัวโต๊ดนะคะ เลขออกหกเก้าศูนย์ อันนี้เก้าหกศูนย์เข้าตัวโต๊ดก็ถือว่าเข้านะคะ อันนี้ก็เข้าเก้าศูนย์ตรงๆค่ะ เก้าศูนย์ตรงๆบนหนึ่ง ศูนย์หกล่างก็ถือว่าเข้านะคะเพราะว่า ให้ศูนย์หกแต่มันออกหกศูนย์ก็ถือว่าเข้าเนาะ เนี่ยเก้าหกศูนย์ มันออกหกเก้าศูนย์ก็ถือว่าเข้านะคะในมีเลขสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่เนี่ย เลขเด่นสี่ตัวบนมีสี่หางเลขล่างหกตัวมี มีเนี่ยค่ะมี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 หกตัว อ่าแล้ว ทีนี้ เราก็มาดู อันนั้นมันสูตรที่ แปดที่ผ่านมาเอาแล้วทีนี้ก็มาดู สูตร ที่จะออกวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ นี่นะคะมาแล้ว สูตรที่เก้านะคะ นี่สูตรที่เก้าใบนี้นะคะนี่ที่ออกที่ผ่านมาแล้วนี่ใบใบขวามือเย็นจิตเนี่ย อันนี้ใบซ้ายมือนี่คือจะออกวันที่หนึ่งพฤษภาคมพศสองพัน ออกวันที่หนึ่งมิถุนายนโอ้ยมันคือเว่าผิดเว่าถือจะน้องมือนี่ <laughs> ออกในวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่แปดศูนย์เจ็ดนะคะเลขเด่น สามตัวบนนะคะสี่เจ็ดแปด สี่ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์แปดสี่แปดศูนย์สี่ ของงวดนี้นะคะเนี่ย เห็นไหมคะ สองตัวก็มีสี่แปดสี่ศูนย์สี่เจ็ด แปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะเนี่ยไหมคะ ก็ดูกันให้ชัดเจนเลยนะคะอ่าต่อไปก็จะได้ทำแบบนี้นะคะ คงคงไม่มีอะไร ให้บอกอีกแล้วนะไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่ ไอ้ที่ทำสูตร หรือว่าเอาแนวทางอันเก่ามาวางงวดที่มันออกมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันแล้วก็เอางวดใหม่มาเทียบนะคะ <laughs> จะเอาแบบนี้แต่ดีนะแบบนี้ชัดเจนดี แบบว่าก็ชัดเจนทุกทุกอย่างแหละที่เราทำมาแต่ว่ามัน มันไม่เห็นพร้อมพร้อมกันสองอย่าง ปกติจะเห็นทีละอย่างเอาสูตรที่เก้านะผ่านไปแล้วก็เอาสูตรที่เก้างวดนี้มาวางอะไรอย่างเงี้ย นี่มันก็ยังเห็น มันก็ยังเห็น อ่าหลักฐานชัดเจนอันเก่าอยู่เนี่ยเนี่ยงวดที่เก้างวดที่ออกเมื่อกี้เนี่ยเข้าสามตัวโต๊ดเข้าสองตัวบน เข้าสองตัวล่างอันนี้ก็สูตรที่เก้านี่นะคะเมืองเกิ้งอยู่นะคะนี่คือคือสูตรที่เก้า ดูว่างวดนี้จะแตกหรือเปล่ามา มาดูกันมาลุ้นกันนะคะ อันนี้ก็สูตรที่สิบค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่หก ศูนย์เก้าแล้วก็เข้าหก เข้า เก้าศูนย์ตรงๆนะคะเลขออกหกเก้าศูนย์แต่ตัวนี้นะคะเป็นหกศูนย์เก้านี่ก็ถือว่าถูกนะถือเข้าตัวโต๊ด อันนี้ก็เก้าศูนย์ตรงๆอันนี้ก็ศูนย์หก คนเราไปก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นพิจารณาดูนะคะ อ้าวมาแล้วสูตรที่สิบหมดแล้วนะคะครบสิบสูตรพอดีจะเข้าหรือไม่เข้าสาวดำก็ไม่รู้นะคะทำไปตามสูตรค่ะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดติดตามเพื่อให้เยจิตพอจะมีกำลังใจฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันนะคะจะได้คิดค้นสูตรใหม่ๆให้ท่าน นะคะว่ามันจะเข้าไหม ถ้ามันไม่เข้าเราก็ต้องตามต่ออยู่แล้วเพราะอย่างน้อยก็ต้องตามสักสาม สามงวด ตามดูตามให้กำลังใจสักสามงวดดูก่อน แต่ว่ามันไม่เข้าเลยทั้งบนทั้งล่างก็ไม่เข้าสองตัวก็ไม่เข้าสามตัวก็ไม่เข้าเลยสักใบอย่างนั้นเออมันก็พอ พิจารณาเนาะ <laughs> พิจารณาดูนะคะว่าเราชอบไหมสูตรที่สิบ งวดที่ผ่านมามันก็เข้าอย่างนี้ตามนี้นะคะ เนี่ยเข้าสามตัวและเข้าสองตัวบนล่างงวดนี้จะเข้าไหมเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ อ่า งวดใหม่ล่าสุดที่จะออกวันพรุ่งวันอะไรล่ะวันนี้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  วันนี้สามสิบพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งเนาะ อีกสองวันวันนี้สามสิบ พรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งก็เหลืออีกสองวันนะคะนี่ของงวดนี้นะคะขอทุกท่านโชคดีพิจารณาดูให้ดีนะคะ เราชอบเราก็จัดขัดเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะถ้าเลขเข้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เยจิตพอดีด้วยนะคะกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกคนให้ จะไม่ขอลืมน้ำใจอันประเสริฐของทุกคนค่ะ เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะถ้าคนทำสูตรไม่มีกำลังใจมันก็หัวสมองมันก็ไม่ลื่นไหลนะแต่ถ้ามีกำลังใจเออสมมติว่าเคยเข้ามาตลอดแล้วไม่เข้าเนี่ย ก็ให้กำลังใจไงมันก็มีมันก็มีกำลังใจเนาะอ่ะขอทุกท่านโชคดีนะคะงวดนี้